เด็กก็คือเหมือนผ้าขาว เพราะนั้นเนี่ยเราให้อะไรกับเขาไปเนี่ยมันคืออนาคตของลูก
คุณยายมีลูกสาวคนเดียวก็มีหลาน2คนตื่นเช้าลงมาเด็กก็ต้องมา Good Morning คุณตาคุณยายทุกวันแล้วก็มาดูว่าเมนูวันนี้อะไร บางทีก็จะนัดหมายกันว่า คุณยายครับพรุ่งนี้อะไรครับเดี๋ยวผมขอเมนูนี้เมนูนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มากโอเคโอเค ใส่ให้หมดเลยกลับกลับกลับ
เสร็จแล้วค่ะไส้กรอกของหนูค่ะ
เอาแล้วนะ
กินไก่ได้เลย
ฝีมือเอย่าเหรอคะ เอญ่าทำอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวตอนแรกยายอบให้แล้วเดี๋ยวหนูก็จะมาหั่นค่ะ
หั่นเองเหรอคะแล้วอะไรถ้าทำอะไรอีกคะ
แล้วก็ทำไส้กรอกร้อนๆเวลาซดหนูจำได้ว่าตอนกลางคืนแม่บอกว่าให้ซดแบบนี้
อ๋อ อืม เบาๆใช่ไหมคะ
แบบไม่มีเสียง
ค่ะ
แต่อร่อยนะเนี่ย
ใครทำอ่ะอู
ยาเขาเอาไปอบสวยยาหั่นนะเบยอะ
หรอ อุปนิสัยของน้องนะคะน้องอู๋ลูกผู้ชายคนโตเนี่ยเป็นคนที่ความจำดีนะคะเขาเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่พูดเพราะเราพูดกับเขาเหมือนเราพูดกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะซึมซับ วิธีการพูดของเราเขาเป็นคนเรียนรู้ได้เร็ว แต่เราก็พบว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ท้อแท้ง่าย ความอดทน ที่จะทำอะไรนานๆเนี่ย น้อยนะคะแต่ในขณะเดียวกันน้องคนเล็กเป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก เป็นคนกล้าหาญกล้าที่จะทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ แล้วก็ ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วแป๊บเดียวทำได้
เราก็จะฝึกให้ลูกช่วยเหลือตัวเองตั้งแต่เด็ก นะทานข้าวเอง ซักผ้าอาบน้ำเองอะไรต่างๆเราก็สิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือลูกมีความรับผิดชอบ นะครับในการดูแลตัวเอง
พอเขาเริ่มทำได้เราก็เริ่มค่อยๆให้ข้อมูลเขาว่า วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างต้องอธิบายให้ลูกฟังลูกเขาจะได้เข้าใจและเขาจะได้ยืนอยู่บนเส้นเดียวกับเราแล้วเราถึงจะมาเริ่มพัฒนาเรื่องความรู้ เพราะเขามีศักยภาพมีความพร้อม มีสมาธิและ วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบโฮมสคูลของที่บ้านนะคะ ด้วยปัจจัยที่ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ยังทำงานอยู่แต่ก่อนเนี่ยเราทำกิจกรรมร่วมกับกลุ่ม บ้านเรียนคิดสนุกนะคะ ก็จะใช้วิธีการเรียนแบบเป็นโปรเจกต์ นะคะในส่วนของเป็นลักษณะเป็นโครงงานตามหัวข้อที่ ผู้เรียนสนใจ แต่เราก็ต้องไปแชร์ รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนในกลุ่มนะคะ แล้วน้องก็เรียนเก็บร่องรอยลงมือทำ เราตั้งคำถามก่อนว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรแล้วเราก็จะมาหาคำตอบเพื่อตอบคำถามนั้นแล้วเราก็จะมาสร้างกิจกรรมให้มันสอดคล้องกับคำถามที่เราตั้งคำถามไว้นะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราไปเรียนกับกลุ่มอีกส่วนหนึ่งก็คือการเสริมทักษะ การอ่านนิทานเป็นยังไง อ่านนิทานก่อนนอนอยากสอนอะไรลูกให้เลือกนิทานเรื่องนั้นมาอ่านตอนกลางคืนค่ะอยากฝึกเรื่องระเบียบวินัยอยากฝึกเรื่องการควบคุมอารมณ์ให้เอานิทานเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาสอนเขาเพราะว่าเด็กอ่ะ เขาจะ พูดแบบผู้ใหญ่เรียนรู้แบบผู้ใหญ่เนี่ยยังไม่ได้แต่ถ้าเขาเรียนรู้ผ่านนิทานอ่ะเขาจะเรียนรู้ได้ดี
ก็สวัสดีครับ ก็ผมจะมาเล่านิทานเรื่องหมาป่าเป็นหวัดนะครับวันนี้ ก็คือนะครับมีหมาป่าตัวหนึ่งนะครับ เคย หวังใจอยากจะกินลูกหมูนะครับ แต่ตอนนี้หมาป่าเขากลับตัวเป็นคนดีแล้ว แต่ว่าเขาเป็นหวัด เขาไม่มียากับทิชชู่ เขาก็เลยไปขอลูกหมูแทนนะครับ เพราะว่าเขาไปขอคนอื่นมาแล้ว แต่ว่าคนอื่นก็ไม่ให้เขานะครับ เขาไปที่บ้านลูกหมูตัวแรกนะครับ แล้วก็เคาะประตูเรียก ลูกหมู ลูกหมู ฉันขอทิชชู่กับยาหน่อยได้ไหม ฉันไม่มีจริงๆ ลูกหมูตัวแรก เห็นว่าหมาป่าเคยเป่าบ้านมันพัง มันก็เลยไม่ให้ แล้วก็บอกว่า ฉันไม่ให้นายหรอก นายน่ะ เที่ยวไปทำร้ายคนอื่นอยู่เรื่อย
เรื่องเสริมอื่นๆนะคะเรื่องทักษะสังคม เรื่องของวิชาการ คณิตศาสตร์ ภาษาไทยเนี่ยเราจะเสริมจากที่บ้านโดยเนี่ยค่ะจัดเวลาให้เวลากับลูก ตัวคุณแม่สอนบ้างแล้วก็มีคุณยายซึ่งช่วย support ในช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานเป็นตัวหลักในการเรียนวิชาการ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับ เราควรจะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ แล้วก็ควรจะแบ่งปันอยู่เสมอนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเป็นแบบเขาอ่ะเราก็คงจะต้องการจริงๆ ถึงจะมาขอครับ
วันนี้จะสอนเอญ่าอ่านหนังสือค่ะจากบัตรคำ ซึ่งถ้าเด็กยัง เริ่มฝึกหัดอ่าน จะใช้บัตรคำในครอบครัวได้พี่สอนน้องได้ในบัตรคำเนี่ย
ยายติ๋ม เอาคำนี้ให้หนูอ่าน
จะมี วิธีอ่านอยู่ด้านหลัง เด็กก็จะเล่นกิจกรรมกันได้วันหนึ่งประมาณ10คำช่วยในการจำคำ
ปออาโกป่า
และเอญ่าจะจำคำได้ไหมจำด้วยนะว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
เอา พอรออีกอพริก
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
ฮออะ ฟออะนอฟัน
โอเคการที่เรียนนอกระบบเนี่ย เด็กสามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษแบบสนทนาได้ ซึ่งในระบบโรงเรียนเนี่ยป.5 ยังเรียนประโยคอยู่เลย อันเนี้ยเราก็มีความเห็นเหมือนกับเขา
What can you do?
I can jump, I can swim.
Can you fly?
No, I can't. I can't fly.
Sorry. Sorry, next, what can you do?
I can play basketball and I can climb.
Can you fight the monkey and the crocodile?
No, I can't. I can't fight a monkey and a crocodile.
Too bad. Next, what can you do?
อะไรที่เราจะเพิ่มเติมก็คือการฝึกการอ่าน
Oh, wait, me.
การนับจำนวนตัวเลขเนี่ยเราเสริมเองจากทางบ้าน วันนี้เรียนเรื่องทศนิยมนะคะการเขียนทศนิยม
ครับ
ทบทวนก่อนค่ะว่าทศนิยมคืออะไร
ทศนิยมคือ
การเขียน
การ เขียนเป็น
จำนวนโดยใส
จำนว่นโดยใส่ตัวเลขหน้าจุดทศนิยมแสดงว่า จะแสดงจำนวนนับหรือศูนย์ตัวเลขหลังจุดทศนิยมแสดงจำนวนน้อยกว่าหนึ่ง
ค่ะทีนี้เวลาเรา จะทำจำนวนตัวเลขให้เป็นทศนิยม
ครับ
ถ้าตัวเลขนั้นมีส่วนเป็น10จะมีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ
ถ้าตัวเลขนี้ไม่เสมอ10จะมีทศนิยม1ตำแหน่งครับ
ส่วนเป็นร้อยครับ
ส่วนเป็นร้อยจะมี2ตำแหน่งครับ
ค่ะส่วนเป็นพัน
มี3ตำแหน่งครับ
ครับ อูเนี่ยอายุ10ขวบป.4 เอญ่าอายุ1ขวบความรู้เขาอะไม่ได้ด้อยไปกว่าเด็กที่อยู่ในระบบโรงเรียนบางทีเราก็ไปเรียนข้างนอกบ้างหรือว่าวิชาสังคมเนี่ยเราไม่ต้องมาอ่านตำรา เราคุยกันได้เลย เหมือนบางทีเราก็ดูทีวีเราก็คุยสอนหลานไป ในวิชาสังคมได้ อันนี้เป็นเหตุที่ว่าคุณยายสนับสนุน
และเราก็เสริมช่วงเรื่องของกีฬา อยากเรียนอะไรเราก็ไปหาผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นเช่นเทควันโด ขี่ม้าว่ายน้ำนะคะส่วนดนตรีเราก็จะเป็นน้องสนใจด้านไหนก็แนะนำเขาเรื่องเรียนเปียโนนะคะเพื่อเป็นการฝึกความอดทนความพยายามในการก้าวข้ามผ่านข้อจำกัดของตัวเองอะค่ะก็ใช้วิธีการแบบบูรณาการหลายๆส่วนร่วมกันค่ะโดยที่มีคุณยายซึ่งเป็นตัวหลักในการจัดการเรียนรู้ระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน
หลังจากผมเล่นเสร็จก็จะเปลี่ยนกันอาบน้ำกับน้อง แล้วจากนั้นก็น้องก็จะมาเล่นแทน
วันนี้หนูจะเล่นเพลงอิมเมค่ะ
ในห้วงที่ผมไม่อยู่บางทีผมก็จะทำการบ้านไว้ให้ อาจจะเป็นการบ้านที่เราคิดเองเรื่องการบวกเลขพื้นฐานการท่องสูตรคูณเราก็เอาสิ่งที่จำเป็น ให้ลูกไว้ทำการบ้านกลับมาก็เอาไหนพ่อขอดูหน่อยแล้วก็มีรางวัลให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็จะทำ ข้อดีของการทำโฮมสคูลในช่วงตั้งแต่เขาเป็นวัยเด็กเนี่ย คือเขาได้ซึมซับกับพ่อแม่ โดยตรงพ่อแม่มีโอกาสให้ความรักความอบอุ่นเขาเต็มที่ถึงแม้ผมกับภรรยาจะทำงานก็ตามแต่ว่าเมื่อกลับบ้านมาเราก็ยังได้เจอกัน
ก็ขี่ม้าแล้วรู้สึกว่ามันก็สนุกไปในอีกแบบนะฮะแต่ว่ามันก็ เหมือนแบบว่ามันก็ได้ประสบการณ์ด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ได้เหมือนมาเหมือนแบบเจอผู้คนที่นี่ด้วยค่ะ
ชอบค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเวลาตอนหิมะมันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุข และหนูก็ชอบม้าค่ะ
เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ว่าถ้าเราชอบเราก็ทำแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นได้
การเรียนโฮมสคูลเนี่ยมันทำให้เราได้พัฒนา สมรรถภาพของการที่จะนำไปสู่คนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะมากกว่าการที่จะมุ่งไปที่ผลของการเรียนอย่างเดียว ความสามารถที่เขาช่วยแบ่งเบาภาระหรือว่ารับฟังเหตุผลมีเหตุผล แล้วก็สามารถเตือนตัวเองได้ในสถานการณ์ต่างๆเมื่อแล้วก็จัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้สิ่งนี้มันจะทำให้เขาสามารถจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคมเข้มแข็งแล้วก็สามารถรับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต
ก็ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ ต่อสู้แล้วก็แบบว่าพยายามทำให้ผมกับน้องได้เรียนโฮมสคูลนะครับ เพราะว่าการเรียนแบบนี้เนี่ยนะมันทำให้ผมกับน้องมีความสุขมากๆแล้วก็ผมก็ดีใจนะครับที่ว่าเวลาผมเรียนเนี่ยผมได้เรียนไปพร้อมกับพ่อกับแม่ได้รู้ไปพร้อมกับน้องแล้วก็ให้ทำให้ผมมีความสุขกับครอบครัวครับก็ขอให้พ่อกับแม่นะครับ อยู่กับผมกับน้องไปนานๆแล้วก็อยู่กับครอบครัวเรา อยู่ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปมีความสุขด้วยกันนะครับ
ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ดูแลหนูมาตลอด และ หนูอยากให้พ่อแม่อยู่กับหนูนานๆ และหนูจะไม่ทำตัวผิดปกติอีกแล้วค่ะ
นี่เอพิวช่วงเนี้ยพี่นันน่ะเขาเรียนหนักมากไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยเนาะ แม่ว่าเราสามคนน่ะไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ถือโอกาสไปพักผ่อนด้วยดีไหม2 วันเนี้ยพ่อเขาว่างอยู่พอดีเลยอะ
ดีเลยค่ะ หนูอยากไปทะเล อยากมีภาพชุดว่ายน้ำชิคๆคูลๆแบบเพื่อนเขาบ้าง
อืม
ไปเที่ยวนะไปเที่ยวได้ แต่ชุดว่ายน้ำอะไรเนี่ยพ่อไม่ใส่นะ แล้วกางเกงขาสั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องเอาไป แล้วไปถ่ายรูปเช็คคุณครูอะไรเนี่ย พ่อไม่อนุญาตนะ ยิ่งโตยิ่งไม่น่ารักนะเราเนี่ย
พลังงานในบ้านมันมีความสำคัญมาก มันมีพลังงานอันนึงที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะนึกภาพออก เช่น พลังงานของหมาป่าที่พร้อมที่จะตะครุบ กับพลังงานของลูกแกะที่เป็นเหยื่อ เวลาที่ในบ้านของเรา เวลาที่เรามีเรื่องอะไรที่เราจะตกลงกันคุยกัน แต่คุณพ่อคุณแม่ใช้วิธีที่ลงโทษหรือว่าดุเด็กๆ ถ้าเราดุมากไปจนกระทั่งเราเป็นหมาป่า เด็กก็จะกลายเป็นลูกแกะที่เต็มไปด้วยความกลัว เด็กที่มีความกลัวเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพึ่งตนเองได้นะคะ เพราะเขาก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่าเขาจะกล้าทำอะไร แล้วก็ไม่เชื่อในตัวเอง
เออนี่เอพิวเก็บกระเป๋าหรือยังอะลูกพรุ่งนี้เราต้องออกแต่เช้านะและอย่าลืมนะเตรียมชุดไปเล่นน้ำด้วย
ไปลูก รีบไปจัดกระเป๋าแล้วรีบนอนนะเดี๋ยวเช้าพรุ่งนี้ไม่ตื่นอีก
หนูยังไม่ได้จัดเลยอะค่ะ เดี๋ยวหยิบไปก็ไม่ถูกใจพ่อกับแม่อีก คุณแม่จัดให้หนูเลยค่ะ หนูใส่ชุดไหนก็ได้ แล้วพรุ่งนี้เช้าปลุกหนูด้วยนะคะ
เออนี่แม่ แม่ว่าพ่อดุลูกเกินไปป่ะ ดูลูกซึมๆไม่มั่นใจไม่เป็นตัวของตัวเองเลย พ่อไม่สบายใจเลยเนี่ย
พ่อนี่นะบางทีก็เกินไป
Generosity เนี่ย พลังงานเนี่ยมันจะไม่ใช่หมาป่าที่ตะครุบเหยื่อ
ลูกเราอะโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะพ่อ
แต่มันจะเป็นความมั่นคง เป็นความอ่อนโยนที่รวมเอา
บางทีเราต้องเข้าใจลูกอ่อนโยนกับลูก
ถึงความกล้าของหมาป่ากับความอ่อนโยนของลูกแกะไว้ด้วยกันอยากให้ครอบครัวเนี่ย
ถ้าเราดุลูกมากเกินไปจนลูกกลัวเนี่ย เดี๋ยวพอโตขึ้นน่ะ
ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้
ลูกก็จะไม่กล้าตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ใช้พลังงานของหมาป่ามากเกินไปข่มขู่จนกระทั่งลูกเป็นลูกแกะ แล้วก็ไม่มีความกล้าหาญพอที่จะทำอะไร เราก็จะได้เด็กที่ independent ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็จะพึ่งตัวเองไม่ได้ เขาจะต้องการเราตัดสินใจ
เอพิว ทำไมยังไม่แต่งตัวอีกล่ะลูกเดี๋ยวก็ไปสายหรอก
แต่งเสร็จแล้วคุณแม่หนูไปชุดนี้นั่นแหละ
หืม เอพิวไปชุดนี้เหรอลูกอุ้ยนี่มันเหมือนชุดอยู่บ้านเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋าเสื้อผ้าของเอพิวกันแล้วเอพิวเนี่ยอยากจะใส่ชุดไหนเนี่ยก็เลือกใส่เอาตามสบายเลยนะพ่อกับแม่ฟรีสไตล์ทริปเนี้ยเพื่อเอพิวโอเคไหม
ค่ะ
ในความเป็น generosity เนี่ยมันจะรวมพลังงานที่เป็นหมาป่าแบบเหมือนเป็นลูกหมาป่าที่มีความกล้าไงคะ และก็รวมถึงความน่ารักของลูกแกะที่อ่อนโยนนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่ใช้พลังงานสองอันเนี้ยที่กลมกลืนกัน เรามาคุยกันดีๆซิว่าลูกคิดยังไงกับเรื่องนี้ พ่อกับแม่จะได้เข้าใจ
คุณแม่คะ
อืม
คุณแม่ว่าชุดนี้สวยไหมคะ ดีไหม
อืม
หนูว่าหนูจะใส่ชุดนี้ไปทะเล ส่วน อันนี้ หนูจะใส่ไปว่ายน้ำค่ะ เป็นไงคะ ผ่านไหม
อืมเอาเลยลูกเอาแบบที่หนูชอบเลยลูกเพราะว่าแม่กับพ่อเนี่ยเคารพในการตัดสินใจของเอพิวนะลูกชีวิตเป็นของเอพิวและแม่เชื่อว่าเอพิวอะตั้งใจเลือกแล้วก็ตั้งใจคิดไว้อยู่แล้วเล็กอย่างหนึ่งนะเอพิวใส่อะไรอ่ะ ก็สวยเหมือนแม่
และหลังจากนั้นเราอาจจะใส่ความห่วงใยใส่พลังงานบางอย่างที่ทำให้เขาได้รู้ว่าชีวิตเป็นของเขาตั้งใจเลือกตั้งใจคิด แล้วก็ทำชีวิตดีๆ เนี่ยต่างหากที่จะเป็น generosity และ independence ที่มีความหมายมากต่อการเติบโตของเด็กๆ และบ้านเราในอนาคตก็จะกลายเป็นบ้านที่มีความอบอุ่น ฟังกันและกัน แล้วก็ยอมรับความแตกต่างของความคิดเห็นได้เสมอๆ
ชุดนี้ใส่ถ่ายรูปต้องสวยสดใสแน่เลยลูก ลูกพ่อนี่น่ารักที่สุดเลย
งั้นหนูขอเซลฟี่ภาพชิคๆ cool ๆไปอวดเพื่อนๆในไอจีได้ไหมคะ
โอ้ได้เลยลูก จัดไปเลย10 รูป โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
โอเคเลยมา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 